เต็งบ๊วยที่มาได้ประตูสำคัญในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บเลยครับสำหรับครึ่งแรกครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหครึ่งหลังดาวเหนือ เอฟ ซี ต้องพยายามแก้เกมของพวกเขาครับ แค่ครึ่งเวลาแรกได้ประตูตีเสมอจากลูกฟรีคิกครับแล้วมาเสียประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากลูกฟรีคิกเหมือนกันครับโอ้โห แม่เราดูเหมือนจะมีการแก้เกมโดยตอนนี้ขยับพี่โอครับลงมาเล่นเป็น เป็นเหมือนหน้าต่ำเลยครับลงมาช่วยสนับสนุนพี่เดี่ยวครับ โอ้เอาแล้วตอนนี้ดันพี่โอขึ้นมาเล่นสูงครับในครึ่งเวลาแรกเล่นต่ำไปนิดหนึ่งครับมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างน้อยครับ
ก็เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวโทรไปรื้อนั่นออกให้หมดเลยภาพที่มันไม่เข้าในเรื่องจอป่ะแล้วแล้วเรียงแล้วเรียงใหม่เอาตารางคะแนนอะให้มันอยู่ชุดเดียวใส่ไปเรื่อยๆ
ก็ก็ผมพยายามทำตารางคะแนนให้มันเป็นชุดเดียวตอนแรกเราไม่คืออย่างที่บอกอะพี่
เออ เออให้มันชุดเดียวแล้ว เดี๋ยวทำใหม่แล้วค่อยรื้อ
มันต้อง
เราเราไม่รู้ไงค่อยค่อยทำเป็นระบบ
เราต้อง มันต้อง
ก็เดี๋ยววางกันช่วยวาง
แม็กแล้วแม่วันทูมาจังหวะนี้ล็อกหลบไว้นิดนึงใครบอลออกมาตรงกลางยังเก็บได้ครับเต็งบ๊วยโอ้แล้วจังหวะนี้สามคนเอาไม่อยู่ครับ แม็ก โอ้โหจังหวะสุดท้ายหยอดคอสเข้ามาในหน้าปากประตูไม่มีใครเข้าถึงบอลครับเมื่อสักครู่เป็นเพชรกระโดดโฉบไปเสาแรกครับ
ใช่ครับ ด้านทะลุ
โอ้เข้าไม่ถึงครับ
ใช่ไฟแดงข้างบนเป็นสะพาน ฮัลโหลครับ
เตะขึ้นหน้ามาจังหวะสุดท้ายก็ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมากับ
มาจากออมสินใช่ไหมครับแล้วผ่านตรงเข้ามาซอยศาลนะครับเข้ามาซอยศาล
ทางด้านเต็งบ๊วยครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจังหวะนี้จังหวะเมื่อสักครู่
ตรงมาเรียนะครับ
ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวแล้วเต็งบ๊วย โดนลุมอยู่สามคนยังจ่ายไปให้เพื่อนได้ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ เคาะกลับมาดูครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เริ่มจะตั้งเกมของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับเต็งบ๊วย
ก็มันอยู่ตรง
โอ้เราให้มาจังหวะนี้ดูครับ
ข้ามสะพานนะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือครับ
ย้อนกลับมาแต่ง
ถ้าข้ามสะพานเนี่ยมันจะมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทาง
แล้วจังหวะสุดท้ายยังรับได้เข้าซองครับดาวเหนือ
การนา
เอฟ ซี ทุ่มเร็วเลยครับตู่มงจากกลับมาได้ตรงกลางยังเป็นดาวเหนือ
ใช่ครับ
เอฟ ซี ครับ
ซิกเนเจอร์ตรงไหนครับ
โอ้โหจังหวะนี้ยังไงกรรมการให้เป็นลูกฟาวล์ครับไปใช้มือครับ
ซิกเนเจอร์การการจนาครับ
เอาละเป็นฟรีคิกระยะนี้นะครับถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันครับโดยเฉพาะเหลี่ยมเท้าขวาครับ
เออน่าใช่มั้งครับแถวเนี้ยครับ
โอ้ใช้กำแพงสองคนเลยครับ
งั้นไม่ใช่ครับ งั้นไม่ใช่ครับผมงั้นไม่ใช่
โย
งั้นไม่ใช่ครับถ้าอย่างนั้นคือเลย
เล่นลูกสูงลูกนี้ไม่ถึงครับโอ้โหยังเป็นเพชรครับแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ
ก่อนก่อนขึ้น กิ่นใช่ถ้าถ้าพี่ข้ามไปถนนกิ่นนะครับถ้าอย่างนั้นเรียกว่าข้ามสะพานไปแล้วนั่นก็เลย
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายยังเก็บเข้าซองได้แล้วเล่นเร็วเลยครับเพชร
นั่นก็เลยสนามบินไปแล้วครับถ้าอย่างนั้นต้องไปกลับรถซ้ายเลย
จับบอลแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงขอบเองครับเพชรโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูเลยครับแม่ถือโอกาสเล่นเร็วแล้วทำได้ดีครับ โอ้กองหลังของดาวเหนือ เอฟ ซี เมื่อสักครู่เนี่ยลงกันไม่ทันแล้วด้วยครับหลุดขึ้นมาสามคนครับสำหรับเต็งบ๊วย โอ้โหทำไม่ได้ครับจังหวะเมื่อสักครู่เพชร โอ้แล้วจับบอลลูกนี้ไม่อยู่ครับ ดูว่าตอนนี้ขยับพี่โอขึ้นมาเล่นตัว กองหน้าต่ำเนี่ยถือว่าตำแหน่งนี้ดูว่ายังไม่มีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแม่ขอกันสั้นๆครับดูครับเต็งบ๊วยจะเจาะยังไงครับ โอ้แล้วหลบเข้าในลูกนี้โดนซ้อนสองคนขโมยบอลกลับมาได้แล้วครับดูครับความใหญ่ของพี่เดียวครับโอ้โหแล้วให้ลูกนี้แม่พี่โอสปีนไปไม่ทันครับจังหวะสนามมันค่อนข้างจะลื่นนิดหนึ่งครับ
ซื้ออะไร มันมันบอกให้หมดไม่รู้ มันบอกพี่ว่ามันมาจากวัดสิงห์ พี่ก็บอกว่าสิงห์ก็ตรงนี้นี่ก็เข้าซอยสามมาคุณทะลุมาปุ๊บเป็นแยกใช่ป่ะคุณก็เลี้ยวซ้ายไปเลยมันมันอยู่ข้างตีนสะพานใช่ไหมไม่ต้องข้ามใช่ไหมเออใช่คุณรู้จักอิฐปลาเผาไหมบอกว่าถ้าคุณข้ามถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไปแล้วคุณอยู่ตรงซิกเนเจอร์ใช่ไหมไม่ใช่ซิกเนเจอร์ไหนกาญจนาป่ะถ้าซิกเนเจอร์ก็เลยไปแล้วกูก็ เนี่ย แม่งโกหกกูกูจะโกหกมึง
เราเล่นเร็วเลยครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผู้ตัดสินมันจะ ให้เป็นเล่นใหม่ครับ
ย้อนกลับไปอีกทีครับ
โอ้เป็นลูกฟาวหรือเปล่าครับ นั่นแหละเนี่ยเป็นลูกฟาวจากเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูพยายามจะเล่นเร็วครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ
เปิดมาทิ้งไม้พี่เดียวโมงสะบัด
โอ้ โหแล้วนี่ครับยังเป็น super save ของผู้รักษาประตูเต็งบ๊วยครับยังบินปัดทิ้งออกไปได้ครับ
เปิดขึ้นมาเนี่ยแม่นทีเดียวเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเป็นคนที่รักษามาตรฐานได้ค่อนข้างจะดีคนหนึ่งครับผู้รักษาประตูของเต็งบ๊วยครับ เปิดยัดมาเสาสอง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ โหม่งขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ย้อนกลับมาเตะทิ้งขึ้นหน้ามามีพี่เดี่ยวคนเดียวในแดนหน้าครับ
คืออะไรครับ ไอ้เนี่ยมันบ้าเปล่าวะ
แล้วจังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มจากด้านซ้ายครับ
มันคือใครวะ
เราไม่รู้จักมันอะคนแถวนี้เรียกมารู้จักมันบอกว่า
มันบอกรู้จักมันบอกว่าเล่าให้ฟังมันบอกว่า
มันมีซิกเนเจอร์ตรงนี้ขึ้นทำไม
มันพูดบอกซิกเนเจอร์กาญจนาภิเษก มันบอกรู้จักน้องรู้จักอีปลาผาว่าที่มุ่งหน้าไปก็ซิกเนเจอร์ก็กูบอกอย่างนั้นพี่ก็เลยดิ
เพชร โอ้แล้วจะไปล็อกลูกนี้ จังหวะนี้ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเต็งบ๊วย
มันอยู่ตีสะพานนี้ก็มีสามสะพานน้อง ก็กูบอกว่ามึงออกมาจากนี่มึงเลี้ยวซ้ายปุ๊บมึงขับมึงขับมาเลยมันอยู่ข้างสะพานไม่ต้อง
โอ้แล้วจะสวนกลับครับจังหวะนี้ดาวเหนือ เอฟ ซี โอ้จะไปด้วยความเร็ว
เดี๋ยวขอเจอหน้าหน่อยวะไอ้ที่
แต่ว่าแตะบอลไปเข้าทางของเต็งบ๊วยครับแล้วจะสวนกลับบ้างครับเต็งบ๊วยตรงกลางมีเพชรแล้วแตะหลบจังหวะสุดท้ายยาวไปหน่อยครับ
ขายอะไรวะ ซื้ออะไรมา อะไรนะ ไม่มันมาส่ง ขายไม่พี่ไม่มาส่งต้องซื้อมาซื้อเจ้าอื่น
ไม่เป็นไรอะมันไม่มาพี่มัดหรือว่าไงมันไม่มา
ฮะ หงุดหงิดมันหงุดหงิดพี่เว้ยผมร้องไม่เข้าใจอ่ะพี่พี่มาจาก พี่มาวัดสิงห์อะไรมันบอก signature การทำงานมันพูดถึง signature นี่เหรอ อ่ะ ผมไม่ได้พูดถึง signature signature นี่อยู่ตรงไหนรู้ป่ะ
แล้วจังหวะยิงลูกนี้ก็
พี่ต่อแล้ว signature นี่อยู่ตรงนี้ข้าวมันไก่เออ แล้วมันพูดถึง signature นู่น
ไม่ได้ครับ สำหรับเต็งบ๊วยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับด้านข้างสนามขยับแล้วครับ
อ๋อ signature ใช่ไหมผมไม่ใช่
ตอนนี้จะเอาเป็นเติ้ลครับลงมายืนคุมกลางอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวมันจะมาส่งเนี่ย
มันจะมาพรุ่งนี้ไปเซ็นทรัลแล้วไปทำไมแอสนะ
เออ
เป็นลูกทุ่มครับพี่โอทุ่มเร็วมาจังหวะนี้ยังสกัดทิ้งออกข้างไปได้ครับ พอออกมาหมู่ตั้งมาลูกนี้แม่ดูครับยังแย่งกันอยู่แล้วบอลฉลับจังหวะสุดท้ายเป็นบอลทุ่มของเต็งบ๊วยทางด้านขวา เพชร ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ ดูว่าเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายลูกนี้ยังเก็บได้ครับแม็กล็อกหลบสวยครับโอ้โหแล้วพาบอลทะลุขึ้นมาทางซ้ายลูกนี้แตะบอลหลบไปคนหนึ่งแล้วพากลับมาโอ้โหมาตายตอนจบครับแม็ก โอ้โหพาบอลหลบมาสามคนครับโอ้โหดูว่าหลงกันหมดครับผู้เล่นของดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ แค่เกมในครึ่งเวลาหลังเนี่ยไปเปลี่ยนตัวกันหลายตำแหน่งดูเหมือนอ้าวแล้วจังหวะนี้เข้าเลยครับโอ้โหเป็นการเปิดบอลยาวครับ โอ้โหเป็นพี่เดียวครับแม่จังหวะนี้ทำประตูที่สองของตัวเองแล้วประตูที่สองของทีมไปเลยครับโอ้จังหวะเปิดบอลคอสเข้าไปกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาหน้าปากประตูแม่ผู้รักษาประตูออกมาเยอะไปหน่อยครับโอ้จับจังหวะบอลผิดครับลูกนี้ปัดเข้าประตูตัวเองครับ โอ้เป็นประตูตีเสมอกลับมาจนได้ครับดาวเหนือ เอฟ ซี ตอนนี้เสมอไปกันแล้ว ที่สกอร์สองต่อสองครับโอ้โหสำหรับเกมดาวเหนือ เอฟ ซี กับเต็งบ๊วยครับ
คุณดำ อย่า
โอ้โหแม่ดูครับเต็งบ๊วย
บอลแม่งโคตรใหม่โดน
เสียลูกนี้ไม่น่าเสียโอ้โหจังหวะไม่มีอะไรครับ
บอลแม่งโคตรใหม่โดนน้ำ
ในกรอบเขตโทษไม่มีใครเข้าไปกดดันด้วยจังหวะเมื่อสักครู่แต่ว่าผู้รักษาประตูออกมาเยอะไปนิดนึงครับ โอ้ต้องพยายามกระตุ้นกันหน่อยครับตอนนี้เต็งบ๊วยโอ้มาเสียลูกตีเสมอแบบนี้ครับ ประตูต่อไปค่อนข้างจะสำคัญเลยครับสำหรับเกมในคู่นี้ครับ ถ้าเกิดเป็นเต็งบ๊วยได้ก็จะกลับเข้ามาสู่เกมอีกครั้งนึงแต่ถ้าเป็นดาวเหนือได้ครับโอ้ ถือว่าลำบากเลยครับแล้วจังหวะนี้พี่เดียวปล่อยบอลไหลลงยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหดูครับ ถ้าจังหวะนี้ได้ลุ้น จากจังหวะยิงไกลอีกครั้งหนึ่งครับโอ้พี่เดียว โอ้โหไปปล่อยให้เหนื่อยไม่ได้ครับสำหรับพี่บอยแล้วตอนนี้ต้องเดินไปกระตุ้นลูกทีมเลยครับ ขอสั้นครับพี่โอแตกแล้วลูกนี้โอ้โดนดันนิดนึงจากด้านหลังครับโอ้น่าจะจังหวะฟาวไปก่อนแล้วจังหวะที่ตู่ครับ โอ้ไปแซะไปนิดนึงโอ้โหแล้วเป็นฟรีคิกเหลี่ยมนี้อีกแล้วครับ แล้วคนที่ยืนที่บอลเนี่ยเป็นพี่เดี่ยวตอนนี้มีลุ้น แฮตทริกแล้วด้วยครับโอ้โหเกมนี้สำคัญเลยครับ แม่ปั่นโค้งลูกนี้ก็ โค้งข้ามคานอีกครับดาวเหนือซี เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาเล่นสั้นเลยครับตอนนี้เต็งบ๊วยแม่เกมได้เปรียบอยู่พอสมควรครับก่อนที่จะถูกตีเสมอสำหรับเต็งบ๊วยเล่นไปเล่นมาดูครับความเด็ดขาดของดาวเหนือครับ แล้วกองหลังตอนนี้เอาพี่หลุยออกไปแล้วด้วยครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ เปิดฉลับจังหวะนี้โดนพวกเดียวกันเองครับ ทุ่มยาวเลยครับ เป็นเต็งบ๊วยโอ้แล้วลูกนี้แม่ไปกักกันนิดนึงครับ เพชร
ตัดแล้วข้างหลังอ่ะ บอกแล้วตัดแล้ว
โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายแม่ จับบอลหลุดออกไปเองครับพูดแต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวาครับเต็งบ๊วย แม็กเปิดข้ามฟากมาทางซ้ายครับจับบอลลงสวยแล้วยิงอัดลูกนี้ก็ยังไปติดตัวบล็อกครับ โอ้โหดูครับตอนนี้เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วจะมีทีมไหนพลาดอีกไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเสมอในเวลาจะดวลจุดโทษตัดสินทันทีครับโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างจะสูสีจริงๆครับ ระหว่างดาวเหนือ เอฟ ซี กับเต็งบ๊วยครับยังดูไม่ออก โอ้ยแล้วล็อกสามคนลูกนี้ไม่ได้ครับเติ้ลพยายามจะแหวกสามคนเข้าไป ยิงลูกนี้ก็ยังโดนสกัดทิ้งออกไปครับ แต่แล้วดูว่าพี่เดี่ยวขึ้นมาประกบสูงลูกนี้ เพชร ให้ไม่ดีแล้วพี่เดี่ยวตัดบอลได้ลูกนี้ยิงโอ้โหยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ โอ้โหดูครับพี่เดี่ยวนี่เป็นตัวความหวังของทีมไปเลยครับ โอ้ ลูกนี้ล็อกแล้วให้มายังไม่ผ่านครับจังหวะสองไม่ยังเป็นเต็งบ๊วยหาบอลเจอก่อนครับกระดกขึ้นมาเติ้ล
ตันแล้วตันแล้ว
ตู่ จังหวะนี้ให้มาทางขวาแล้วโอ้โหดูครับ โอ้จังหวะสุดท้ายจับบอลไม่อยู่เองครับ โอ้ถ้าจับบอลอยู่ทางซ้ายเพื่อนรออยู่เสาสองเนี่ยโล่งๆเลยครับตอนนี้เปลี่ยนเอาเติ้ลอ่าเอาเต้ยครับลงมาแล้วด้วยครับสำหรับกองหน้าของเต็งบ๊วยครับ โอ้โหเนี่ยต้องพยายามเน้นเลยครับเวลาที่เหลืออยู่อีกเจ็ดนาทีเศษๆครับ
ขึ้นหน้าไปเลยเพิ่มขึ้นหน้าไปเลย
แล้วเก็บได้ครับตู เพาะออกมาเติ้ลลูกนี้ได้ด้วยครับเต้ยทางขวาครับ โอ้โหจังหวะให้ลูกนี้ ให้กรรมการให้เล่นต่อด้วยครับ เปิดยัดมาแถวสองยังเป็นเต็งบ๊วยครับ แต่แล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้ เคาะบอลกลับมาได้แฟงออกมาทางซ้ายครับ แล้วดูว่าทางขวามีสองคนหลบเข้าใน หลบสองคนแล้วให้ลูกนี้โอ้โหพี่เดียวแม่ไปแย่งบอล โอ้โหทำให้เพื่อนเสียจังหวะแล้วยิงสวนลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าปล่อยบอลให้เพื่อนเล่นเนี่ยมีโอกาสเลยครับดาวเหนือ เอฟ ซี โอ้ไปแย่งเงินเองนะจังหวะที่เจ้าตัวหันหลังให้ประตูครับ โอ้เหลี่ยมเพื่อนด้านหลังเนี่ยได้เปรียบมากกว่าครับ อ้าวแล้วเปิดมาลูกนี้ก็ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาดาวเหนือ เอฟ ซี พี่เดียว ทุ่มมาแล้วโหม่งลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับพี่โอ โอ้ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้เลือกยิงเองครับเต้ยแม่เมื่อสักครู่ถ้าเกิดส่งให้เต้ยมีโอกาสเลยครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับตอนนี้ เกมเริ่มจะกดดันทั้งสองทีมขึ้นเรื่อยๆครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ น่าจะพลาดไม่ได้เลยครับเพื่อประการทั้งปวงครับ โอ้โหแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้แม่บอลปิ้นกลับมายังเป็นของเทงบวยครับโอ้โหดูว่าตอนนี้บอลมาเข้าทางครับ แล้วล็อกไปสองคนออกมาทางด้านซ้ายครับลูกนี้
พวกเนี่ยวาง
จะเจาะยังไงครับโอ้แล้วตู
ไปตังค์เนี่ย
โอ้โหยิงฉลับออกหลังไปเองครับ
มากกว่า
เป็นลูกเตะมุมเล่นสั้นเลยครับตู ให้ออกมาทางซ้ายครับ
วางไหม
ยัดลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปเองครับเติ้ล
เดี๋ยวเรามันขึ้นมา
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับโอ้ตอนนี้โดนกดดันหนักเหมือนกันครับดาวเหนือเอฟซี
หน้ามันเปิดฤดูกาลใหม่มันมีอ้วนมีของรางวัลมีอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันเพลิน
พี่โอเปิดยาวขึ้นหน้ามาเอ้าแล้วดูว่าจังหวะนี้พี่เดียวเกิดจะไปสอดไปหมุนได้ครับเพชรกระดกขึ้นมาแม็ก โอ้โหดูยังหมกทิ้งออกมาได้แล้วจังหวะสุดท้ายบอลออกข้างไปก่อนครับ โยหม่งเข้าในแล้วแม่พี่แฟรงค์หม่งคืนผู้รักษาประตูครับถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ เปิดขึ้นหน้ามาโอ้แล้วทิ้งลูกนี้แม็ก ดูครับยังเก็บบอลได้ทางซ้ายครับ ให้มาตรงกลางแม่เตะทิ้งออกมาครับ
แตกแล้วนะ
เป็นนะจะได้เลย
แม็กเปลี่ยนแกนลูกนี้เติ้ล ให้มาแล้วแม่ล็อกไปเองครับจังหวะสุดท้าย โอ้บอลไต่เส้นแล้วก็ออกข้างไปก่อนครับ แฟงทุ่มมาจังหวะนี้โอ้แล้วรอบอลไปนิดนึงครับทีเดียว โอ้แล้วบอลสปินไม่ออกด้วยครับ แต่เด้งมาออกข้างด้านขวา เพชร โอ้ระวังครับจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ อ่าต้องพยายามเล่นอยู่ในเกมของตัวเองครับ ยังเป็นบอลของเต็งบ๊วยครับเติ้ล จังหวะนี้ให้มาไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาได้จังหวะสองยังแก้ไขได้ครับตรงกลางเอาแล้วแม็กตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเต็งบ๊วยเอาแล้วเป็นประตูยิงไกลครับโอ้จังหวะนี้ยิงไกลจากแถวสองแม็กแล้วผู้รักษาประตูปัดไม่ออกครับ โอ้บินมาปัดถึงด้วยแล้วแต่ว่าโอ้ความแรงของลูกบอลเนี่ยปัดไม่อยู่ครับ โอ้เป็นประตูที่สามให้กับเต็งบ๊วยตอนนี้กดดันเลยครับดาวเหนือ เอฟ ซี ตามหลังอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วครับ ก่อนหน้านี้ตีตามตีเสมอมาได้สองครั้งครับ โอ้โดนนำอีกแล้วครับดาวเหนือ เอฟ ซี ฮะวันนี้ดูครับเกมก็จะกดดัน เยอะเลยครับ แม็กเปิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ลึกเกินไปครับ โอ้โหดูว่าเกมพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ เปิดยาวขึ้นหน้าเลยครับจังหวะนี้ พักอก สู่เติ้ลครับกระดกลูกนี้ไม่ผ่านครับแฟง ลงให้มาพี่โอจับบอลจังหวะแรกไม่ค่อยดีมงตั้งกลับมาตรงกลาง ยังเข้าสองเสาตัว ทุ่มเร็วครับ เพชร พอออกมาทางซ้ายเติ้ล อาจจะไปแตะลอดขาลูกนี้เล่นยากไปหน่อยครับแต่ยังได้ลูกทุ่มทางซ้ายครับ โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับด้านข้างสนามครับตอนนี้เป็นเต็งบ๊วยขยับแล้วเป็นสองครับ ลงมาแทนเต้ยครับ ถอดศูนย์หน้าออกตอนนี้เอาตัวริมเส้นเข้ามาอีกคนหนึ่งครับโอ้แล้วจังหวะนี้หลบสวยครับหลบสองคนแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหดูว่าจังหวะนี้แม่เข้าบอลพรวดไปหน่อยครับ หลบมาสองสามคนครับโอ้แล้วจ่อจ่อผู้สาวตูแบบนี้เรียบร้อยเลยครับหมดสิทธิ์จริงๆครับผู้สาวตูของดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ โอ้จังหวะนี้เอาไปปล่อยให้ล็อกหลบมาสองสามคนครับแล้วดูครับเข้าบอลพรวดพลาดไปหน่อยครับ โอ้ดูครับ ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวด้วยครับจังหวะแหวกเมื่อสักครู่ครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับต๋อง โอ้ตอนนี้ความได้เปรียบมาอยู่ที่เต็งบ๊วยแล้ว ขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อสองครับตอนนี้ เดี่ยวดูครับเล่นโดดเดี่ยวไปหน่อยครับ เตะทิ้งออกมาได้แล้วจังหวะนี้มงทิ้งออกข้างไปแม่บอลไม่ออกด้วยครับบอลมาเข้าทางของดาวเหนือ เอฟ ซี ให้มาพี่โอ แม็กจังหวะนี้ยังได้ไปลุกทุ่มทางซ้ายครับ เต็งบ๊วย โอ้โหแล้วแหวกจังหวะนี้สุดเส้นทันหรือเปล่าครับบอลสุดท้ายออกหลังไปก่อนแล้ว โอ้ดูแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ สองเพชร เดียว เพราะแล้วตอนนี้แม่ต้องเร่งแล้วสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ครับให้ออกมาทางซ้าย หลบเข้าในโอ้จังหวะนี้ไม่ผ่านแล้วบอลไม่ออกด้วยครับเพชร ดูครับ เพราะบอลออกมาทางขวาสองตกสวยครับสองต่อหนึ่งครับจังหวะนี้พี่แฟรงค์ แล้ว ยิงไม่ผ่านครับแต่ยังได้อีกครั้งหนึ่งครับเต็งบ๊วย โอ้ดูครับ โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายแม่ดูบอลไม่ตรงกรอบครับทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ โอ้แล้วดูจังหวะนี้ว่าได้ลูกเตะมุมทางด้านซ้ายอีกครับเต็งบ๊วย โอ้เวลาหมดลงไปเรื่อยๆแล้วแม่พวกเขาดูว่าตอนนี้เริ่มจะมั่นใจแล้ว เติ้ลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แม็กโอ้ลองส่องไกลคราวนี้ไม่ตรงกรอบครับ กระดกออกมาทางขวาแฟงกระดกแล้วจังหวะนี้พี่เดียว โอ้โหจังหวะยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับแม่พยายามจะกลับตัวยิงให้มันเร็วครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูที่สามครับสำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี ตอนนี้ดาหน้ากันขึ้นมาหมดแล้ว เทส ตรงกลางเก็บได้สามต่อสองแล้วตอนนี้เอ้าแล้วแย่งบอลกลับมาได้ครับดาวเหนือ เอฟ ซี โอ้โหตัดสินใจเร็วไปหน่อยทางซ้ายทางขวามีเพื่อนรออยู่ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ โอ้เป็นแม็กครับ เปลี่ยนแม็กออกแล้วจะเอาฟาอีฟลงมาสำหรับเต็งบ๊วยช่วงท้ายเกมครับ เล่นเร็วเลยครับดาวเหนือ เอฟ ซี แฟง แล้วจ่ายแล้วหลุดโอ้โหจังหวะนี้จับบอลไม่อยู่เองครับถ้าจับบอลอยู่เนี่ยสามคนในกรอบเขตโทษมีโอกาสที่ได้ประตูที่สามสูงเลยครับ โอ้จังหวะนี้ก็พอจับไม่โดนแล้วก็กลายเป็นเสียไปเลยครับโอ้โหโอกาสแบบนี้จริงๆต้องทำให้ได้สำหรับดาวเหนือ เอฟ ซี โอ้โหวันนี้ฝนตกอ่ะ ฟ้าอาจจะไม่เป็นใจให้กับทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี ด้วยหรือเปล่าโอ้โหดูครับ
ขายมาแล้วเนี่ย
อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วตอนนี้นาทีเศษๆเท่านั้นครับ เปิดยาวบ้างแล้วทิ้งมาที่ว่างทางขวาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ
ดาวหนาว
กระดกให้มาเพชรลูกนี้เอ้าเนี่ยแล้วไปปล่อยหลอกกันเองครับเต็งบ๊วยแต่ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ โอ้อยู่ในช่วงท้ายเกมครับ ดูครับแล้วล็อกลูกนี้ก็ยังแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ เปิดลูกนี้ก็ลึกครับ ของพักบอลแล้วก็ตามไปเล่นต่อไม่ได้ครับ บอลหลุดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ
ไม่ประกาศหรอกเดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ่ายรูปไปที่ลาว ฮะ ก็บอกยังไม่เข้ากันหมด แค่นั้น
โอ้โหแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โห ดูครับวันนี้เป็น ดาวเหนือ เอฟ ซี ครับ โอ้โหพลาดไปครับอย่างน่าเสียดายครับตามตีเสมอได้ถึงสองต่อสองครั้งครับ เข้าแถวเลยครับแต่เดินจับมือคนละฝั่งครับ โอ้โหวันนี้ต้องต้องชมเลยครับความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ทีมเวิร์กวันนี้ของเต็งบ๊วยครับทำให้ทีมเอาชนะไปได้ครับ โอ้ยยังไงต้องขอแสดงความยินดีกับเต็งบ๊วยแล้วก็ขอแสดงความเสียดายกับทางด้านดาวเหนือ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับแต่ยังไงต้องขอชื่นชมผู้เล่นทั้งสองทีมจริงๆครับวันนี้เล่นอยู่